ความเคลื่อนไหว ศึกรวมเข็มขัด WBC พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ระหว่างเพชรมณี ซี พี เอฟ แชมป์โลกชาวไทย กับทางยูไดชิเงโอกะ แชมป์เฉพาะกาลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่สภามวยโลกหรือ WBC สั่งการให้ทั้งคู่ ตกลงกันให้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ตามเวลาในประเทศไทย และล่าสุดนั้นก็มีข่าวจากประเทศญี่ปุ่นระบุว่าทางคาเมดะโปรโมชั่นนั้นพร้อมที่จะประมูลสู้กับทางเพชรยินดี เพื่อที่จะดึงตัวแชมป์โลกรุ่นจิ๋วชาวไทย เพชรมณี ให้เดินทางมาชกพิสูจน์แชมป์โลก กับทางแชมป์เฉพาะกาลชาวญี่ปุ่น ในสังกัดของพวกเขา ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ให้ได้ และล่าสุดนั้นมีข่าวจากทางเพชรยินดีได้ระบุว่าจริงๆได้คุยกับทางคาเมดะโปรโมชั่นแล้ว และได้เสนอค่าตัวในระดับที่เป็นที่น่าพอใจให้ด้วย ซึ่งทางทีมคาเมดะก็ได้แจ้งเพิ่มเติมมาว่า หากต้องการให้ยูไดมาเมืองไทยก็ยินดี แต่ขอเงื่อนไขเพิ่มเติมเล็กน้อยนั่นก็คือ ขอฟรีทีวีและขอเลือกโรงแรมที่พักเอง ซึ่งทางเพชรยินดีก็ยินดีให้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดกลับไปประเทศญี่ปุ่นไปแบบฟรีๆอย่างไม่มีเงื่อนไข ส่วนในเรื่องของที่พักนั้นก็ได้เตรียมงบเอาไว้ก้อนหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งทางทีมคาเมดะนั้นก็ตอบรับหลักการในเบื้องต้น และขอเวลาตัดสินใจราวๆหนึ่งสัปดาห์ แต่หากว่าสุดท้ายเกิดการเปลี่ยนใจ การชกของคู่นี้นั้นก็น่าจะเข้าสู่ระบบการประมูลไฟตามกฎของสภามวยโลก WBC ต่อไป ซึ่งทางเพชรยินดีเองก็พร้อมที่จะสู้ในการประมูล เพื่อที่จะดึงเอามาจัดเองที่จังหวัดเชียงใหม่ ในราวๆปลายเดือนสิงหาคม หรืออย่างช้าก็ภายในเดือนกันยายนต่อไปนั่นเอง